ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูเทคานนะครับ เข้าแบบคานก็เมื่อวานนี้ กับเมื่อเช้า เก็บงานนิดหน่อยนะครับ วันนี้เทคาน นะครับ ใช้ปูนประมาณ หนึ่งจุดแปด คิว สี่จุดแปด คิว นะครับ สี่จุดแปด คิว ก็ใช้รถสิบล้อคันใหญ่เข้ามาเลยนะครับ รถรถคันใหญ่ก็ประมาณ ห้า คิว นะครับคันนี้ ห้า คิว เราสั่งแค่ สี่จุดห้า นะครับ ให้มันขาดนิดหน่อย นะครับขาดนิดหน่อยก็ค่อยผสมมือเองนะครับ การคำนวณคานคำนวณปูนคำนวณคอนกรีตนะครับ คำนวณยังไงนะครับ ก็คือเอาความกว้างของคานนะครับ ความกว้างของคาน คานกว้าง ยี่สิบ เซนก็จุดสองศูนย์นะครับ สูง สี่สิบ เซนก็จุดสี่ศูนย์ คูณด้วยความยาวของคานทั้งหมดนะครับ บ้านหลังนี้คานทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ จุดสองศูนย์คูณด้วยจุดสี่ศูนย์ นะครับ คูณด้วย เจ็ดสิบ เมตร ได้เท่ากับ สี่จุดแปด คิว นะครับ เป็นจำนวนปูนคิว เวลาเราสั่งเราก็สั่งลดจำนวนลงมานิดนึง นะครับ เพื่อไม่ให้ของปูนคอนกรีตเหลือ นะครับ อันนี้คือลักษณะของการเทเทคอนกรีตนะครับ เทคอนกรีต ของคาน ระยะการเทก็ไม่เกิน สองชั่วโมงนะครับ ของสเปนคอนกรีต นะครับ อันนี้ก็ทยอยไล่เทครับ ตอนนี้เข้าเทส่วนด้านหน้า เดี๋ยวก็ ตอนคอนกรีตเทมาสักครึ่งนึง เดี๋ยวจะขยับรถไปเท ด้านเข้ามาด้านหลังของไซต์งานนะครับ เทด้านหลังไซต์งาน นะครับ ก็จะมีทางเข้าอยู่นะครับ ก็จะได้การทำงานก็จะไม่มากขึ้น เออไม่เต็ม เดี๋ยวเท เดี๋ยวเทตัววางตัวนั้นไป อ่า ตัวนั้นไม่ต้องเต็มจะได้ร้อยร้อยเล็กไปได้ ไอเพียขยับมานี่เลย ก็ไล่เทไปทีละคานนะครับไล่เทไปทีละคานของลักษณะการเทคอนกรีตนะครับ ตรงไหนที่จะลดคอนกรีตไว้บ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตรงบริเวณห้องน้ำ นะครับ ต้องมาทำเทพื้นวางท่อทิ้งก็จะลดเหลือเหล็กด้านบนไว้นะครับ เหลือเหล็กด้านบนไว้เพื่อที่จะ มาวางเหล็กเก้า อีกทีนึงนะครับ นี่คือการเทคอนกรีตนะครับ ก็ใช้คนของสี่หกหกคนนะครับมันก็ขึ้นมานะครับก็จะต่อเสาเอาเพราะว่าระยะการเทก็ไกลพอสมควร นะครับ โอเค วันนี้มาดูการเทคอนกรีตก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ